เงยมันมาป่วนอ่ะเฮ้ยแม็กมาชิบหายละ โอ้ยโอ้โห โอ้ ลุมโดนลุม ไอเวนนี่มันยังอยู่อีก
คลิปนี้มีแต่เนื้อหาบูลลี่ องค์หญิงทรงประชวรแล้วเพคะ หัวจะปวด
อันนี้เล่นช่างห้องแต่ว่ามาในคอนเซปต์ของปกป้ององค์หญิงนะก็คือลูกเพจอะจะเป็นแท้งแล้วโยก็จะเป็นองค์หญิงที่เล่น carry แล้วไปป่า
ย้อนเหรอ ได้เลย ฉันเชื่อใจพวกแกนะ
เงยมันมาป่วนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโยป่าด้วยไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาตัวเล็กต้องเอาตัวไหนก่อน ไอเวนนี่มันยังอยู่อีก เฮ้ยแล้วดูเลือดลาวิวดิเลือดลาวิวคือแบบหน้าบุกเข้าป่ามากเลย
ไม่เป็นไรหรอกใช้ flicker ก็ฟาร์มได้
นึงนะมีคนมาอีกแล้วมีแขกไม่ได้เยี่ยมเยียนมา นี่เนี่ย โอ้มีน้ำไปถึงตรงโน้นเลยเพื่อนต้องใช้มาหลอดเข้าไปปาด ต้องใช้มาหลอดเข้าไปปาด
ตรงนั้นยังไงวะน่ะ โอ้โห ไม่ได้แล้ว
นี่เฮ้ยแม็กมา แม็กมา อีโซคิว โซคิวโดนไปบาช็อตว่ะเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุยโดนช็อตคือฝั่งนู้นเขามากันห้า โยยังไม่ได้ออกจากป่าเลยใคร มันมาอีกแล้วเพื่อน ชิบหายละ โอ้ยโอ้โหชิบป่งแล้วเพื่อน คราวนี้ก็เหลือรอแม็กเหลือรอแม็ก
ได้เวลาฮีโร่
แม็กมาแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน โอ้ย แม่งลำบากลำบน
เขาฆ่ากันแล้วน่ะ ภารกิจปกป้องแม่เพจแต่มาฆ่ากันกระจายเลย
โอ้อะดูน้ำตาผมจะไหล มีคนมาปกป้องผมด้วย มีหน้ามาอีกครั้งหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้นโอเคเรียบร้อย แต่ว่าผมจะแบบไม่ค่อยได้ฟาร์มนะโอ้ยมีหน้า ทางผีผ่าน ทางผีผ่าน โอ้บอกเลยว่าโยตายเนี่ยดูมันปั่นดูมันปั่น แม่งเอ้ยทางผีผ่าน
ได้เวลาฮีโร่
แม็กมาแม็กมาอีกหรือไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแล้วแม็กไม่ใช่แม็กธรรมดาเป็นแม็กป่าโดยเรื่องของเรื่อง มีหน้าเขามามีหน้าเขาสดจีอีกแล้วเพื่อน โอ้ ลุมโดนลุม มันโดนลุม ต้องมีมาหลอดจริงๆมาหลอดกับล็อกซี่แบบคอยทำ damage ให้โยและโยแบบ แม่งโดนบูลลี่จากโอ้โห แม็กและมีหน้ามาแล้วแม็กแม็กแม็กหยุดแม็กหยุดแม็กหยุดนี่เนี่ยสมหน้า ช่วยไม่ได้ อุ้ยอุ้ยข้างหลัง ข้างชิบป่งแล้วชิบป่งแล้วชิบป่งแล้ว
เออเรียบร้อย
ชีวิตของพวกเจ้าโอเคโยโยไปแล้วเพื่อน โยต้องหนีไอ้พวกไอ้พวกนี้ก่อน โยต้องหนีไอ้ไอ้พวกพวกนี้ก่อน ต้องรีบจบเกมเพื่อที่จะรีตัวเก่งมากทุกคนแม้ว่าตัวข้าจะแพ้ทางสองตัวพวกเจ้าก็ยังสามารถที่จะกันองค์หญิงได้นะคะโอ้ตอนนี้องค์หญิงจะเป็นนักฆ่าเพื่อนไม่น่าจะเป็นองค์หญิงต่อไป
Square Root Heart.